ก็ขอทำการสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ ที่ผมต้องพูดอีกรอบเนี่ย เพราะว่าผมอัดคลิปนี้รอบ2ครับ รอบที่แล้วเสียงเกมมันดังไปไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะครับ มาผมจะมาสอนตี dongbreak นะครับ ก็ผมจะใช้แค่ Identity 2 ดาวพอครับ วิธีตี dongbreak เนี่ยก็ไม่ยากครับคุณแค่ cast กับเข้าชนะเฉย แล้วก็ คุณแค่ต้องอัพเวลเนี่ย ตัวละครของคุณหรือว่าพวก sinner ของคุณเนี่ย ให้มากกว่า dongbreak เท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรยากเลย กด win rate ก็ได้นะครับ นะครับ ก็กด win rate ไป คุณแค่ต้องเชื่อใจในทีมของคุณครับ เชื่อใจพวก sinner ครับ damage ก็เบาๆครับ ไม่ได้จัดจ้านมาก แต่ก็ให้มัน cast ชนะเฉยๆครับ เอาตรงคุณไม่ต้องแบบว่ามาใช้ Identity 2 ดาวของผมก็ได้นะครับ ใช้ 3 ดาวก็ได้ นี่กด win rate ไป อันนี้มันก็โดนตีฟรีครับ ซึ่งเราไม่ชอบครับ เอาให้ไป cast อันนี้ตีฟรี แต่ว่า Ismail speed 2ครับ ไป cast ได้ครับ แค่นี้เองครับ กด win rate กดไม่ได้ทำไงครับ เช็คไปครับ อันนี้ Ismail โดนตีฟรีครับ ไม่ยอมครับ เดี๋ยวเล่าให้เห็นง่ายๆดีกว่าครับ <coughs> ฟอร์ speed เยอะกว่า cast ไปครับ อันนี้ขึ้น ตัวอักษรสีแดงนี้ Staggering ครับ ไม่สวยเท่าไหร่ครับไป cast อันอื่นครับ อันนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น Staggering ก็ cast ไปครับ ครับผมครับ ก็ลากไปครับ ครับ ก็ อันนี้ก็เป็นพวกดอกไม้ครับ ใช้ skill 1ไปครับ อย่าไปเปลืองครับ skill ดีๆ เก็บไว้ครับ อันนี้ตีฟรีครับ ตีฟรีก็ตีไปครับ นี่อิสมาเอลโดนนะครับ โดนจับขังไว้ เป็นเพื่อนก็ต้องช่วยเหลือกันครับ เราก็จะไปช่วยอิสมาเอลออกมาครับ เอา สักข้างหนึ่งข้างสองก็ได้ ที่คุณมั่นใจว่าจะตี ไอ้นี่ให้มันแตกอะให้เพื่อนเรามันหลุดออกมาได้ครับ อันนี้ก็เห็นว่า cast ไม่ได้ cast ไม่ได้ทำไงครับ ก็เปิดอีโก้ไปครับ เปิดอีโก้ไป ใช้อีโก้เริ่มต้นก็ได้ครับ โอเค เพื่อนมาแล้วครับ เดี๋ยวกด damage ไปครับ หมอซินเนอร์เนี่ย มีค่าสติติดลบเนี่ย แล้วก็คุณไม่มีอีโก้อย่างฟูลแซกนะครับ คุณก็ใช้อีโก้ของเฟลได้ครับเนี่ยอีโก้เริ่มต้นเฟล จะฮิวค่าสติให้เพื่อนได้ครับ เดี๋ยวทำให้ดูครับ เห็นว่าในทีมของเราค่าสติเหลือน้อยเหลือเกิน โอ้ยฟอช่วยหน่อย ฟอก็จะตีบอสให้ แล้วก็ฮิวค่าสติให้เพื่อนในทีมครับ ฮิว กด damage ครับ แล้วอันนึงก็ไป cast ครับ ที่เหลือก็ให้มันตีไป ตีฟรี อันนี้ cast ไปครับ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเพื่อนเราก็กลับมา ถ้าเรา cast ชนะครับ นี่ครับ ยังไงก็ cast ชนะครับ ค่าสตินมเล็ก-45ครับ ยังไงก็ cast ชนะ cast แพ้เนี่ยครับ แต่ จะแพ้ก็อีท่าหนึ่งนี่แหละครับ ใครอัพเวลไม่เต็มนะครับ ท่าหนึ่งนี่ cast แพ้ง่ายๆเลย อีโก้ไม่จำเป็นต้องใช้ครับ ใช้ตอนยามจำเป็นครับ ตอนนี้ไม่จำเป็น นะครับ บอส ล้มติดสแต็กเกอร์ อะไรก็แล้วแต่ กด damage ตีไปตามปกติครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก <coughs> เลือดเหลือครับ เหลือนิดหน่อยครับ นี่ใน cast แพ้ครับ ผมขี้เกียจล่านะครับ เปิดอีโก้ไป ไหนก็ชนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ ชนะง่ายๆครับ dongbreak ไม่มีอะไรยากครับ คลิปก็จบแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ชอบก็กดไลค์กดแชร์ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร จะกดไม่กดผมก็ไม่ว่าครับ เพราะว่าผมไม่ได้หวังให้คลิปนี้คนดูเยอะอยู่แล้ว โอเค หวังให้ ผู้เล่นใหม่ เขาบอกว่าดวงดีมาเห็นคลิปผมครับ ก็ตีง่ายครับ ใครอยากให้ผม ตีอะไรอีกก็บอกได้ครับ นั่นแหละครับ